ก็สวัสดีครับแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับวันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันนะครับวันนี้ก็เข้าสู่วันอาทิตย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ คัพของอังกฤษก็ยังไม่หมดนะครับแข่งขันกันมา สี่ห้า วันละวันนี้ก็ยังเหลือโปรแกรมคู่ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นทีมบรรดาในพรีเมียร์ลีกลงสนามทำการแข่งขันกันด้วยนะครับคู่ที่เราจะหยิบยกมาพรีวิวกันก็คือแทมเวิร์ธเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็นิวคาสเซิลเจอกับบรอมลีย์นะครับไปดูความเคลื่อนไหวของคู่แรกก่อนนะครับแทมเวิร์ธจาก นอกลีกหรือว่านับเป็นดิวิชั่นนี่คือมาจาก National League ในดิวิชั่นห้าก็เรียกว่าทีมนอกลีกก็ได้นะครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็เรียกได้ว่าห่างชั้นนะครับกันอยู่พอสมควรแล้วสเปอร์เองเนี่ยเชื่อว่าผลการแข่งขันที่เอาชนะลิเวอร์พูลมาได้จากนัดที่แล้วเนี่ยก็ยังคงอยากที่จะสานต่อความยอดเยี่ยมเรื่องของฟอร์มการเล่นแล้วก็ความมั่นใจของนักเตะแทมเวิร์ธเองเนี่ยก็ค่อนข้างโชคดีที่จับสลากเจอกับสเปอร์เพราะว่าเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกเห็นนักเตะก็นะครับดีอกดีใจกันยกใหญ่แต่ว่าการเจอกับทีมระดับพรีเมียร์ลีกและพวกเขาเนี่ยเป็นนักเตะกึ่งอาชีพแบบนี้ด้วยยังไงก็สู้ไม่ได้ครับขึ้นอยู่กับสเปอร์เลยนะครับแล้วก็ผมมองว่าแอนสปอตเตโคกลูเป็นกุนซือที่เอาจริงเอาจังกับเรื่องผลการแข่งขันถึงแม้ว่าจะออกไปเล่นนอกบ้านเล่นยังไงก็น่าจะเอาชนะแทมเวิร์ธได้แบบขาดลอยนะครับคู่นี้คงเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เห็นผลแข่งขันที่ ดูห่างกันแล้วก็อาจจะเป็นสกอร์ที่ถล่มกันได้เลยนะครับสเปอร์จะชนะได้แบบสบายๆเพราะว่าจับสลากเจอกับทีมนอกลีกแบบนี้ครับนักเตะแดนบนหลายๆคนก็น่าจะใช้นัดนี้ในการ เรียกความมั่นใจตัวเองกลับคืนมาได้ครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปกันที่นิวคาสเซิลอีกหนึ่งฟอร์มดีจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งชั่วโมงนี้เนี่ยกำลัง ไปได้ดีมากไม่มีใครหยุดเขาได้นะครับแล้วก็มีคิวเปิดบ้านเจอกับบรอมลีย์บรอมลีย์เป็นทีมกลางตารางคะแนนจากลีกทูครับพอจับสลากมาเจอกับนิวคาสเซิลแบบนี้ก็ดูแล้วไม่น่ารอดเช่นเดียวกันครับนิวคาสเซิลเองฟอร์มก็เล่นดีมากถึงแม้ว่าจะมีการ rotation นักเตะในบางส่วนศักยภาพทุกสิ่งทุกอย่างดูเหนือกว่าแถมยังได้เล่นในบ้านตัวเองด้วยก็ไม่น่าพลาดนะครับถ้าไม่ยิงทิ้งยิงขว้างซะอย่างเดียวก็คงเห็นผลการแข่งขันที่ดูขาดลอยเพราะว่าการแข่งขันใน เอฟ เอ คัพรอบสามตรงนี้ครับในแต่ละคู่เมื่อลีกมันต่างกันฟอร์มการเล่นมันต่างกันห่างกันดิวิชั่นเยอะๆก็จะเห็นผลการแข่งขันถล่มกัน สามสี่ ประตูเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับซึ่งสองคู่นี้ก็น่าจะมีแนวโน้มเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับและนี่คือ Preview Football ในค่ำคืนวันอาทิตย์แบบนี้นะครับก็ติดตามเกม เอฟ เอ คัพกันได้ยาวๆถ้าชื่นชอบนะครับ Preview ก่อนเตะอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วฝากช่องนะครับกด follow ตามมันด้วยนะครับแล้วก็พูดคุยเพิ่มเติมได้ที่หน้าช่องโปรไฟล์ได้เลยนะครับไว้กลับมาติดตามนะครับ Preview ดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ต้องลากันไปแล้วสวัสดีครับ